สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการถ่ายภาพให้เป็นสีขาวดำรวมไปถึงถ่ายวิดีโอให้เป็นสีขาวดำด้วยทำยังไงในหัวเว่ย วาย เก้า สองพันสิบเก้า สำหรับคนที่ใช้หัวเว่ยรุ่นอื่นก็ดูเทียบเคียงเอานะจ๊ะ มันไม่น่าจะหนีกันจากนี้สักเท่าไหร่หรอกเรื่องการตั้งค่าเรื่องแบบนี้ ก็ดูเทียบเคียงเอาอ่ะมันทำยังไงอันนี้เราก็ต้องเข้าไปในกล้องถ่ายรูปสิจ๊ะนี่เข้ามาในกล้องถ่ายรูปหลังจากนั้นเราก็จะเห็นมันเป็นสีเขียวๆอย่างนี้เนี่ยนะเราก็ไปเลือกตรงคำว่าเพิ่มเติมนี่เพิ่มเติมแล้วเราก็ไปเลือกตรงคำว่าฟิลเตอร์กดลงไปตรงฟิลเตอร์ปั๊บอ่ะมันก็จะมีให้เราเลือกอืมนี่ตรงนี้นี่อ่าตรงนี้ตรงนี้เป็นฟิลเตอร์นะอ่านี่อันนี้เลือกได้กดลงไปตรงนี้อ่านี่กดจึ๊ก แล้วเขาก็จะมีให้คุณเลือกตรงนี้เนี่ยมันเป็นสีขาวดำเห็นไหมกดจึ๊กลงไป ก็จะกลายเป็นสีขาวดำเมื่อคุณถ่ายภาพโป๊ะอ่าคุณก็จะเห็นว่าภาพที่คุณได้เนี่ยมันกลายเป็นสีขาวดำอันนี้แน่นอนแล้วถ้าอยากถ่ายวิดีโอล่ะมันก็ไม่ยากอะไรพี่ก็กดตรงนี้เท่านั้นเองนี่กดจึ๊กมันก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอให้มันเป็นภาพขาวดำอันเนี้ยเป็นการตั้งค่าให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วตรงนี้มันมีฟังก์ชันอื่นด้วยนะนี่นี่มีฟังก์ชันอื่นเห็นไหมตรงนี้เนี่ยให้คุณเลื่อนได้แต่ผมคิดว่าเลื่อนตรงนี้มันยากยาก มันสู้จากตรงนี้ไม่ได้จัดเราเสร็จเลยเนี่ยนะ นอกจากถ่ายขาวดำแล้วเนี่ยอย่างเช่นเราจะถ่ายแบบฟิล์ม เอ่อฟิล์มเก่าอ่ะฟิล์มเก่าเน่าๆแล้วพูดไม่ถูกมันรูปรูปภาพเก่าๆคุณเคยเห็นไหมผู้ปกครองที่เราเก็บมันจะว่าสีก็ไม่สีจะว่าขาวดำก็ไม่ขาวดำ เคยเป็นไหมอ่าเขาก็จะมีให้เราเลือกอ่าเราก็จะเลือกอันนี้เนี่ยก็จะดูแบบเก่าๆโบราณโบราณหน่อยเหมือนเหมือนเหมือนรูปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าไม่มีฟิลเตอร์มันจะเป็นสียังไงไม่มีฟิลเตอร์มันก็เขียวๆไงอย่างนี้อ่าอันนี้เนี่ยก็ให้คุณปรับได้มันมีฟิลเตอร์ให้คุณเล่นน่ะอืมแล้วอยากจะกลับไปถ่ายกล้องก็เหมือนเดิมก็ไปตรงนี้นี่ก็กลับไปเป็นกล้องถ่ายรูปไม่ใช่วิดีโออันนี้ให้เขาค่อยคุณเลือกว่าคุณจะถ่ายแบบไหนไหนมีฟิลเตอร์อะไรให้เราเลือกอีกมันมีฟิลเตอร์หลายอย่างให้คุณเลือกนะ อ๋อนี่เอาสีน้ำเงินใช่ไหมสดใสตรงไหนเนี่ยสดใส เราอารมณ์เหรอไหนเราอารมณ์ มันเล่าตรงไหนไม่ทราบเนี่ย <laughs> มันเล่าตรงไหนไม่ทราบ อ๋อแล้วมันก็นอกจากฟิลเตอร์ที่มันจำให้ที่เขามีให้เราไปเลยเนี่ย ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันสามารถเลื่อนปรับทีละนิดทีละหน่อยได้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย <laughs> คุณสามารถมาแตะตรงนี้ให้ภาพมันค่อยๆปรับสีเนี่ยมันรูดได้แตะได้นะอ่าอันนี้คุณจะเอาขนาดไหนล่ะ เออนะนะ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะพูดกันตรงๆเถอะ ปรับตรงนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ผมมีความรู้สึกว่าไปปรับตรงฟิลเตอร์มันง่ายกว่าไอ้ตรงเนี้ยนะอ่าฟิลเตอร์ในการปรับตรงนี้มัน ไม่ไม่ค่อยได้อย่างที่คิดเนี่ยอ่าก็ไม่รู้สิ อ่ะก็เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับวิธีบางทีเราอยากได้ภาพแบบโบราณโบราณเป็นรูปขาวดำหรือคลิปวิดีโอเป็นคลิปขาวดำ เออแต่เวลาถ่ายแล้วมันจะทำให้เป็นสีไม่ได้นะพี่เข้าใจป่ะ มันทำให้เป็นสีไม่ได้นะไม่ใช่ว่าถ่ายขาวดำเสร็จ เออน่าจะทำสีไปด้วยเนอะอันนี้อันนี้ช่วยไม่ได้แล้ว เออถ้าอย่างนั้นถ่ายเป็นสีไว้ก่อนดีกว่าแล้วค่อยปรับขาวดำวันที่หลังอันนี้ก็แล้วแต่คุณจะเลือกจะทำก็ทำเถอะเออแต่อันเนี้ยเราเขามีฟังก์ชันนี้คุณเลือกใช้งานคือถ่ายโชว์เป็นขาวดำไปเลยมันก็ง่ายดีอืมเวลาเราอยากได้ภาพขาวดำนะประมาณนั้นแหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ